ผมมาดูการเสียบชวนชมกันนะอันนี้เสียบ ก็ชวนชมจะเหมาะเสียบจะเหมาะในการเสียบคือช่วงฤดูฝนนะชวนชมจะแตกยอดได้ไว ก็ ถ้าอย่างนี้ก็ออกได้นะหนังยางออกได้นะครับผม อย่างนี้ออกได้ มือข้างเดียวทำไม่ถนัด นี้ด้วยนะครับผมอันนี้ด้วยก็ เสียบวันเดียวกัน มีตาตุ่มมาได้ไหมติดแล้วเห็นไหมนี่ก็ติดแล้วนะครับผมติดแล้ว ก็โอเคนะง่ายๆเองเราก็เสียบช่วงหน้าฝนนี่แหละนะจะเสียบง่ายหน่อยนะติดไว้หน่อย หากสงสัยยังไงก็ค่อยทักถามทางไลน์ก็แล้วกันนะครับผม มาดูตัวนี้อันนี้เป็นดอกซ้อนนะ ดอกสองชั้นดอกสวยดีอยู่นะตัวนี้นะ อันนี้เป็นอังกอร์นะเป็นดอกชั้นเดียวอันนี้เป็นดอกซ้อน ตัวนี้เสียบสองสีสองกิ่งเอาไว้นะครับผม ชุดนี้4ต้น280 บาทรวมส่ง4ต้น280 บาทเท่านั้นครับผม ไม่แพง โอ้ยสะเอะแม่ สะเอะสะเอะ โดยชัดเดี๋ยวชอบ280 บาทเองรวมค่าส่งแล้วครับผม ก็นี่แหละนะเผื่อท่านซื้อนะ เอาไปเลี้ยงดูกัน อันนี้ก็จะเขี่ยเกสรเอาเกสรเขาออก โอเคเท่านี้แหละนะเดี๋ยวผมต้องไปทำงานต่อก่อนขอบคุณนะครับผมที่มาเยี่ยมชมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ